สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะค่ะสาวเฉิ่มกับมีความสุขหลายค่ะ กับครอบครัวกับ มีความสุขกันหมดแล้วเนาะเธอเนาะ
แม่นครับมีความสุขเบิด
อืม มีความสุขอีหลีค่ะ
เงินลูก
เพราะว่าอย่างที่พี่น้องสาวเฉิ่มกับครอบครัวเนาะค่ะ ตั้งใจกันไว้อยู่แล้วเนาะค่ะว่ามือใดมามือใดมือหนึ่งมาเนี่ยถ้ามันไอ หนึ่งแสนเท่ากับสลองไปอีกแบบหนึ่งเนาะเธอเนาะ
เออ สองแสน
สองแสนกับสลองไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ที่นี่กับม้าสามแสนเนาะค่ะก็เลยคิดกันว่าเขาจะเฮ็ดจังใดอหย่างสินะพี่น้อง มันมีอุปสรรคเด้อค่ะตอนสองแสนเขาก็อุตส่าห์ซื้อหมูซื้อหยังมาแต่เจอพายุเนาะพี่น้องเพราะว่าถึงยามพายุพอดีค่ะ
ซื้อหมูมา หมู พายุ
แบบ
<laughs>
หัวฝนน่ะนะเพิ่นเอิ้นน่ะพายุรุนแรงเลยแหละอันนี้ก็สามแสนก็เลยบอกกับครอบครัวอยู่ว่าจะเฮ็ดอีหยังเป็นการตอบแทนพี่น้องเป็นการตอบแทนนั่นแฟนคลับอีหยังสินะเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยเนี่ยค่ะ ลงมตินะค่ะลงมติ คืออันนี่ล่ะคือมื้อนี้ล่ะเฮ็ดของนะคะมื้อนี้ก็เฮ็ด
เฮ็ด คือไปเฮ็ด เฮ็ดของไปแจกครับ
แนวของหวานตั้งใจว่าจะเฮ็ดสามร้อยเนาะค่ะก็เกินเนาะก็ดีดีค่ะอย่าให้เกินดีกว่าเหลือแล้วก็แบ่งไว้กับครอบครัวก็สิแบ่งไปทางบ้านไปงานนำ
เกินเถอะ
มกปลาก็เฮ็ดสามร้อยก็เกินอยู่เนาะเธอเนาะเกินไปนิดๆค่ะมกปลาก็เกินไปนิดๆเนาะค่ะกะ
เกินหมูป่า
ที่ว่าได้เฮ็ดมื้อนี้ก็บ่มีอีหยังได้พี่น้องก็ย้อนพี่น้องเนาะค่ะกับนายหูดำก็ย้อนพี่น้องกับครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วก็ว่าจะมาแบบฉลองกันกับครอบครัวอยู่แต่ว่ากะเบิ่งก่อนว่าพี่น้องมันกะค่ำแน่จังซี่ค่ะ ก็เลยมาขอขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ที่ว่าให้มีอกให้โอกาสที่จะเสริมได้เฮ็ดกับนายหูดำกับครอบครัวได้เฮ็ดเนี่ยก็ย้อนพี่น้องค่ะก็เลย
กราบเนาะ
อยากมาขอขอบพระคุณนั่นล่ะ ก็ตื้นตันใจ <laughs> ตื้นตันใจบางทีมันก็อึบเนาะค่ะ แต่ว่าเสริมพยายามจะแบบแบบบ่ค่อยมีน้ำตาอีหยังดอก ตื้นตันใจหลายๆอย่างกับคนที่เสริมฮักเนาะค่ะ แม่ๆแต่ละคน ไอ้นี่แหละญาติพี่น้องค่ะกะ
มาซอยกันเฮ็ดครับ
เอ้ยน้อยอีหยังกะซอยกันเฮ็ดแม่ตอแม่ตู้กะซอยกันเฮ็ดแต่ว่าก็คนต่างคนก็ต่างหน้าที่ไปเนาะค่ะ บางทีก็ค่ำมาแต่ว่ากะถ้าเสริมกะมีอีหยังก็ล่ะเพิ่นดูแลให้ทุกอย่างเนาะเล็กๆน้อยๆเอาใจใส่หั่นล่ะพี่น้องก็ว่าบ่แม่นอีหยังหลายดอกค่ะเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆของแต่ละคนก็อยากให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นครอบครัวคือเก่าเนาะเธอเนาะนั่นล่ะ
ดูแล แม่นครับ
มื้อนี้น่ะมีเซอร์ไพรส์ก็หันเด้อพี่น้องสาวเฉิ่มก็ยังบ่ทันบอกพี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้น่ะมีเซอร์ไพรส์ก็หันค่ะที่ว่าสาวเฉิ่มกะเป็นหยังคือต้องมาเฮ็ดในมื้อนี้เนาะค่ะเป็นหยังคือจังมาจัดงานในมื้อนี้ สาวเฉิ่มมามีเซอร์ไพรส์ก็หันค่ะ พี่น้องลองทายดูค่ะอีหยังเนาะค่ะ <laughs> ค่ะสาวเฉิ่มก็มีเซอร์ไพรส์นี่พี่น้อง
แม่น
เบิ่งค่ะไอพี่น้องทายกัน
แล้ว
หนึ่งสองสาม เย้
ได้แล้วได้แล้ว
น้ำตาจะไหลพี่น้อง
หาไปปี
ได้แล้วถามมาสองปีค่ะ
สองปี
จนฮอดสามแสน sub พึ่งได้นะค่ะเนี่ย เบิ้งค่ะ
อื
อืม
มก็สิได้ครับ
ก็สิได้ค่ะ นี่ละ
ลองผิดลองถูกเนาะบักไหล
อ้าว ความดีความงามในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องมอบให้น้องยุทธเนาะ
เนาะช่องอะไรนัว
น้องยุทธช่องอร่อยนัวนะคะ กับแม่เตี้ยนะคะสาวเฉิ่มก็ขอขอบพระคุณแทนเลยนะขอขอบพระคุณแทนขอบพระคุณออกไปทางตรงนี้เลยเนาะค่ะเนี่ยพี่น้องนี่ล่ะ
กับยายเตี่ย <laughs> ขอบคุณนะครับ อย่ามือใช้อย่าเย็น
การย้อนน้องน้องยุทธเนาะค่ะเนี่ย
เดี๋ยว
น้องยุทธเพิ่นมาสอนวิธีเฮ็ดจังใด
อืม
เนาะค่ะนั่นล่ะก็สาวเฉิมก็เลยเอาได้มาเนาะค่ะได้มา แต่ว่ามื้อนี้ก็เชิญเพิ่นอยู่เนาะ
เชิญเพิ่นอยู่
เชิญอยู่ มันบ่แม่นอีหยังนี่พี่น้องแบบว่าสาวเฉิมได้ก็ปึ๊บปั๊บเลยจังซี่น่ะสาวเฉิมก็เลยว่าเอา โทรไปบอกเพิ่นแต่เช้าๆเลยค่ะ แต่ว่าก็เสียดายเพิ่นไป ไปอุดรบ่นี่ล่ะคือเพิ่นติดงานหยังบ่ค่ะกันนั่นแหละก็เสียดายอยู่แต่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่คือเพิ่นจะอาจจะมาเซอร์ไพรส์เฮาตอนช่วงนี้ก็บ่รู้นั่นเนาะเธอเนาะเพิ่นว่าค่ำๆเพิ่นสิมานี่ล่ะค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะช่องอร่อยนัว
อ่ะ เนาะ
ไอ้ช่องแม่เตี้ยเนาะค่ะแม่ยายเตี้ยเนาะค่ะนั่นล่ะกับน้องยุทธค่ะ
ฮะอยากเห็นอะไรแกเบิ่งนะ
เป็นครั้งแรกเป็นเกียรติและก็เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้อง
เนาะของ
ในตระกูลพุ่นเด้ค่ะ
พี่ๆน้องครับ
พี่ๆน้องๆทุกคนในตระกูลเพราะทุกคนก็รับรู้ว่า มาถึงจุดนี้แล้วต้องได้อีหยังเพราะว่าสาวเฉิมน่ะอยากได้เป็นความอยากได้ที่ว่าบอกเพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋สิได้เฮ็ดจังได๋สิได้จนได้นั่นล่ะปรึกษากับน้องยุทธก็จนเพิ่นนี่ล่ะเอามาให้ค่ะ
อยากได้ นี่พี่น้อง
โลจาก YouTube ค่ะหนึ่งแสนซับเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้สาวเฉิมก็ครบสามแสนแล้วก็เพิ่งได้มาเนาะค่ะก็ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
สามแสน ขอบคุณหลายๆครับ
เหตุผลต้นปลายก็มาจากที่ว่าสาวเฉิมน่ะเฮ็ดบ่เป็นค่ะ ก็เป็นหยังก็แต่มาได้
<laughs>
มาได้ตอนสามแสนนี่เฮ็ดบ่เป็นตอนแสนหนึ่งตอนสองแสนเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นนะค่ะสาวเฉิมเฮ็ดบ่เป็นก็เฮ็ดมาได้ปีเนาะ
นี่ปี
ปี
ปีเขาสองปี
ฮอดปีบ่ตอนเฮาสิแสนน่ะ แปดเก้าเดือนเนาะ
แต่เก้าเดือน
แปดเก้าเดือนบางคนแบบพี่น้องก็อาจจะแบบว่าไปย้อนเบิ่งวิดีโอเก่าๆอันนั้นสาวเฉิมยังบ่ตั้งใจยังบ่ได้คิดแล้วค่ะว่าเจ้าของเฮ็ดช่องเนาะ
เนาะ
แต่ว่าสาวเฉิมบ่ลบ
ไทยหมุนไทยหมุนคอยครับ
แม่นสาวเฉิมบ่ลบคลิปเก่าๆออกสาวเฉิมนะว่าจะเอาไว้เป็นความทรงจำกับนายหูดำ
เนี่ย
ก็เลยเก็บไว้เนาะค่ะแต่ว่าทำช่องจริงๆกับปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วเดือนหก
ปีที่แล้วเดือนหก
ค่ะนั่นแหละตั้งใจกันเลยตั้งใจเป็นหยังคือต้องนับตรงนั้นที่ค่ะเพราะว่ามานั่งเว้ากันกับนายหูดำว่าตั้งใจปะ
เนี่ย
เริ่มเฮ็ดจังซี่ค่ะนั่นล่ะ
เริ่มเฮ็ด
ผ่านมาอีกเป็นเก้าเดือนเนาะครบจนเขาได้แสนนึงนี่คือเก้าเดือนเนาะค่ะ เก้าเดือนสาวเฉิมก็ได้แสนซับค่ะที่จริงค่ะไม่ได้เฮ็ดแต่ตอนนั้นก็สิได้รับไปหนึ่งแสนซับตะโดนแล้วเด้พี่น้องเฮ็ดบ่เป็นค่ะแล้วก็บ่ได้ขอคำปรึกษาจากผู้ใดจนมือดีขึ้นดีก็รู้ว่าน้องยุทธเพิ่นก็อยู่บ้านใกล้เลียนเคียงกันเนาะบันเบิดเนี่ยค่ะ
เนี่ย ก็เลยปรึกษาเพิ่นครับ
ก็เลยปรึกษาเพิ่นขอคำแนะนำให้เพิ่นมาสอนมือพุ่นล่ะได้มาอัดคลิปนำกันให้เพิ่นมาสอนก็จนได้ตัวนี้มาค่ะ และการสาวเฉิมกา นี่ล่ะเนาะเธอเนาะจะว่าจังได๋
ที่ว่าเนี่ยอยากเห็นเนี่ยอยากเห็น
<laughs> มีแต่คนอยากเห็นแต่ว่าสาวเฉิมก็อยากเห็นแต่ว่ายังบ่เปิดนี่คืออย่างที่ค่ะอืมแบบ มันภูมิใจเนาะเธอเนาะ
ก็สิได้ครับ
ความเหน็ดเหนื่อยที่เราสร้างมาด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็
ตื่นตื่นแต่เช้าพร้อมนอนดึกอีกก็สิได้
ภูมิใจใน ภูมิใจใน เอฟซี ภูมิใจใน เอฟ ซี มากๆค่ะซองเสริมนะมีแต่ เอฟ ซี ที่แบบว่า
ให้การสนับสนุนดีเนาะ
ให้การสนับสนุนทุกๆท่านเลยค่ะจนมาฮอดมื้อนี้ สาวเสริมเชื่อว่าค่าคลิปนี้ออกไปนะคะหลายๆท่านก็คงจะคิดว่าเนาะเธอเนาะ
ร่วมยินดีนำอยู่ดอกนะ
ร่วมยินดีนำ
เพิ่นเพราะเพราะว่าเพิ่นถามหลายอยู่ถ้าเสื่อมได้โลไปถ้าเสื่อมได้โลไปนี่ครับมาแล้วพี่น้อง
ว่าสิบ่เปิดได้ค่ะเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแต่ว่ากะนั่นล่ะกะก็เข้ากับท้องทุ่งนาเฮาพอดีกะสาวเสริมก็อดบ่ไหวเดี๋ยวงั้นมื้อเว้นสาวเสริมสิถ่ายสู้เบิ่งอีกแต่ว่าสาวเสริมก็จะมาขอเปิดกับพี่น้องแย่งกัน <laughs> แย่งกันจับไอ้นายหูดำกอดเนี่ย
ก็สิได้
ดีใจว่าเธอ
ดีใจครับ
อันนี้แห้งดีใจก็สาวเสริมเนี่ยค่ะดีใจด้วยความที่ว่าครอบครัวกะตั้งหาตั้งหน้าตั้งตาล้อ
ครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก
ในชีวิต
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 ในหมู่บ้าน
ในต
แทบจะในตำบลเนี่ยก็ว่าได้เด้อพี่น้องก็
ในตำบล ในตำบล <laughs> ผม
ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะเสริมกันได้
ผมบาง ผมบางตำบลบ่
ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านเลยขอบพระคุณทุกๆท่านทุกคนก็ร่วมยินดีน้ำนะมื้อนี้ก็ไปขายของก็ยังบ่อุบเพื่อว่าเพิ่นหยังเพิ่นแต่ว่าเพิ่นรู้แล้วผู้ลางคนเพิ่นก็รู้แล้วเพราะว่าหยังเพิ่นก็รู้ว่าเสริมทาเพิ่นว่ามื้อนี้จัดงานแบบ
แม่น นี
เฮ็ดแนว่ดีๆเพิ่นก็คิดว่าคงต้องมีแนวดีๆอีหยังสิเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะแล้วเสริมก็เลยสิมาแกะมาบัดนี้พี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้างที่ได้เวลาแล้ว
มา ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว ได้เวลาแล้ว
มาเป่ายิงสุ่มว่าผู้ใดจะแกะเลย
มา
ฉันขอเป็นคนแกะซะ
เอา เอาแกซะ
ส่งมาจากใส่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดนะค่ะเสริมการรู้แต่ว่า ผู้ส่งน่ะเสริมอ่านบ่คือดอกค่ะมีชื่ออยู่อันนี้น่าจะเป็นชื่อเนี่ยเนาะเธอเนาะ
แม่น
น่าจะเป็นชื่อแล้วก็มีแบบ
ยังวะ
อวอร์ดเนาะค่ะแล้วก็อีหยังนี่อันนี้ก็คันว่าชื่อประเทศเสริมพยายามหาอยู่ว่ามันเป็นประเทศอีหยัง เนี่ยค่ะแต่ว่าส่งมาให้สาวเฉิมเนาะค่ะแต่ว่าผู้ส่งนักจากเมืองไทยก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณบริษัทเนาะค่ะ ยู พี เอส เนาะค่ะเนี่ย ยู พี เอส นี่ละค่ะเนี่ยอหย่างบุญราคาต่อมาอีกนะคะเพิ่นเป็นผู้ส่งให้สาวเฉิมเพิ่นก็โทรมาเนาะค่ะนี่ที่เขามาดูแลเนาะค่ะ มาค่ะมาแกะกันเลยเนาะค่ะ
ในเวลาแล้วเอาแกะ
สาวเฉิมอ่านบ่ออกเนาะค่ะว่าเพิ่นส่งมาจากประเทศใดก็อยากบอกพี่น้องอยู่น่าจะส่งมาจากจากประเทศไงโอ้ลูกๆก็มายินดีนะบ่มันมามาหาแม่มา โอ้สลับเป่าลูกแม่พอดี มา อ่ะมาดูของเรานี่เห็นไหมของหนูอ่ะเปิดให้เพิ่นเบิ้งน้ำเนี่ยเธอให้ให้หูดำปูเออเปิดซะอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเร็วพูดดีๆ พูดให้แม่ฟังสิ ขอบคุณดีๆเนี่ยเพิ่นยู่ดีตัวนี้เพิ่นฮู้ นี่ เห็นปะอ่ะสวัสดีท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมเนี่ย ผมชื่อสลับเมานะครับผมอ้วนอ่ะบอกท่านผู้ชมก่อน กินข้าวเล่นตะฟุนแม่อาบน้ำให้ก็เล่นตะฟุน ไหนดูซิดูกับพ่อซิพ่อทำอะไร
หืม
ดูกับพ่อซิ
ล็อกไว้บ่นี่
อืมในหูดำเปิดวัดยุออกแล้วบัดมือสั้นเนอะเธอเนอะ
เพิ่นล็อกไว้ดีดีแน่น
เปิดกับพ่อเหรอ เปิดกับพ่อด้วย พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะนั่นแหละสะเสริมก็ดีใจกับบ่มีผู้ใดมาเหลือบ้าวเบี้ยวเนาะยังไม่ได้โทรหาบ้าวเบี้ยวอยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดเลิกงานแล้วไป
แต่แรง แต่แรง
อ้าเดี๋ยวเอาพี่เอาเธอวางไว้พี่เด้อให้พี่น้องเห็นจังได๋ว่ามันจับให้
เออ
เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำแม่มาเบิ่งแม่ แม่ย่ามาแม่นิดมาพี่แม่นิดหาเบิ่งพร้อมกันยังบ่เปิดดอก <laughs> อยากให้แม่เจี๊ยบมาแม่แม่เจี๊ยบ
เออมาเบิ่งดู
นี่มา
มามาเนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาไม่ได้เอายังไงปะเนี่ยเอาตั้งเนาะเถอะเนาะ
เออ ตั้งรถนั่งรถ
เอาสารหรือเอาตั้งมาแม่มาเบิ่งน้ำกันสวัสดีท่านผู้ชมอันนี้แม่นิดนะคะแม่ฮากว่ากะแม่เจี๊ยบกับแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ฮาก แม่ยาบ่เห็นแม่ยามานั่งพี่แม่
เนี่ยเนี่ยมานั่งนี่
<laughs> แม่หูเห็นแนวกินมันเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเปิดเบิ่งเนี่ย
เบิ่งค่ะเบิ่งน้ำกันแม่นิด
ยังไม่เคยมี
บ่เคยเห็น
แม่นิดเบิ่งในจอป่ะแม่นิด
จ้าบ่ได้
เห็นเดียว
นี่เบิ่งในจอนะคะมาล้อลุ้นน้ำกัน
จอ จ้า
ห้า สี่สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
อ่า
อ้าวยังพ่อแม่
เอา
อันนี้นะคะเป็นจดหมายก้อนอย่าเพิ่งถือเป็นจดหมายก้อน
จดหมาย
จดหมาย
สะเสริมอ่านบ่ได้นะคะนี่พี่น้อง
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
นี่จากยูทูบ
แต่ว่าก็เคยเห็นเนาะใน
แม่นนี่
ในช่องต่างๆค่ะในช่องต่างๆที่เพิ่นไอ้รีวิวสะเสริมก็อยอยากได้แบบนี้ล่ะอยากได้เป็นความภาคภูมิใจมากๆแล้วเสริมก็เชื่อว่าคนที่เพิ่นเฮ็ด
นี่
YouTube เพิ่นก็ต้องอยากได้และก็ภาคภูมิใจที่ได้มาเนาะเธอเนาะ
อยากได้ เนี่ยมันคนเนี้ยความให้เอาลองพลิกมันนะเถอะ
มาค่ะ
โอ้
ว้า
นี่
วดีใจพี่น้องสั่นค่ะอุ้ยเอาออกมาได้ปะเนี่ยเธอ
ยูทูบโลเงิน ได้เธอได้
เออโอ้ได้ตัวนั้น
โอ
นี่
้
นี่เพิ่นยังเขียนฟอร์มให้ความ
โอ
นะเอาเดี๋ยวเอาขอ
้
นี่
เก็บอันนี้ไว้ก่อนนะคะอันนี้เขาจะไปแขวนไว้ในบ้านเขางามๆเลยอู้สวยเนาะข้างหลังก็เป็นอันนี้
นี่ เขียนไว้ในบ้านนี่ครับ เป็นโลเงิน พิมพ์ไปซื้อมาอีสานบ้าน
อืมสวยสวยเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่
เออพอเห็นไฟยามนี้
นี่อีสานบ้านสาวเชียม
ไปไปเลย
อันนี้
ฟอร์ม แสนซับ นี่จากยูทูบ
นะ
ก็สิได้
กระเบิ้ลกระจิเขียนไว้ประมาณว่าอีสานบ้านสาวเฉิมดีใจ
บ้านสาวเชียม
เดี๋ยวเบิ่งนะจ้าเบิ่งน้ำนะจ้า
น้ำเด้อได้แสนซับแล้ว
ไม่หูมาแล้วจ้า
นี่
เออ
แม่มาออกกองหลังไปแล้วแม่ไปโอ้ยพูด
เออแม่มา
ข้างหลังเห็น
ไม่เห็น
ข้าง
แน่ข้างนะ
เนี่ย ข้างหลังนี่
เขาอยากได้สี
สวัสดี
อ่ะ
ทองป่ะ
จ้า
ขอบพระคุณหลายๆนะคะถ้าเสริมก็ดีใจนี่ค่ะอันนี้กับแม่แม่นี่ล่ะแต่ละคนกะ
จ้า ดีใจน้ำลูกนะจ้า
จ้า
ถ้าเสริมกันในวันดีๆก็อยากให้มาน้ำกันบ่ว่าจะเป็นมื้ออย่างเนาะแม่นิดเนาะ
นี่
จ้า
ช่วงนี้แม่นิดก็ได้ไปหาเนี่ยเพราะ
เขาอยากสีทองนะ
อ่า
ว่ายากหลานปกติกับมาเล่นมาอย่างน้ำลูกตลอดค่ะกับแม่เจี๊ยบ
อันนี้สีเงิน ใส่กรอบแขนไว้เนาะ
ใส่กรอบแขนไว้นั่น
จ้า
เบิ่งค่ะ
ใส่กรอบแขนไว้เลยฮะ
สักมือนึงเนาะค่ะถ้าเขาค่ะมีผลงานดีๆกะถ้าเสริมกันยังความหวังกัน
จ้า
อยากได้สีทองอยากได้สีทองต่อไป
ยังอยากได้โล่ทองคนเดียวเนี่ย อยากได้สีทองเนาะก็ฝากครอบครัวฝากพี่น้องล่ะ
น้อง
สีนี้มีสีขาวอยู่จ้า
ค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีเฮากะสิได้สีทองในใจไม้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
สีทองอ่ะ นะเขาต้องขยันไปเรื่อยๆ
อันนี้เขาเสริมมอบเป็นของขวัญในพี่น้องทุกท่านในช่องเลยเด้อค่ะแต่ว่าเสริมขอเก็บไว้เนาะค่ะก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกๆท่านเลยในช่องเนี่ยนั่นล่ะอันนี้ก็ถือว่าของขวัญของเสริมกับครอบครัวของวงตระกูลของพี่น้องทุกคน
ขยันได้อยู่ดอก จ้า
จ้า
แล้วกะ
ขอบคุณหลาย
เป็นนั่นล่ะเนาะของขวัญของพี่น้องซะค่ะแต่ว่าถ้าจะเป็นอู้ไอถือไว้น้ำเนาะค่ะบัดเทื่อพี่น้องมาเยี่ยมมายามถ้าเสริมกับสีไฮนี่ล่ะเขาก็จะมาถ่ายรูปน้ำกันในจุดนี้พี่น้องก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวนี้ค่ะเนี่ยสีน้ำเงิน
เออ เออ สีเงินเร็วเงิน
โล่เงินเนี่ยค่ะ
เงินน่ะ
พี่น้องก็เป็นส่วนหนึ่ง
โล่เงินจ้า
ต้อง
อ่ะให้แม่นิดเบิ้งเนี่ยไปไหนแม่นิดไปไหน
อ่า
โอ้
งาม โอ้ยบ่ายเบิ่งแน่เด้อ
ตายเบิ่งเด้อคันไม่เจ็บคันไม่เจ็บบ่เห็นหน้ากันโดนแล้วก็เลยดีใจ
เอาแม่เด็แม่เบิ้งเนี่ยไปไหน
เอา
โอ้โห
โอ
เอ้ องามไม่รู้งาม
เอาสองแม่เบิ้งไปเนี่ย
งาม
บ่ เอองามแล้ว
โอ
เขาต้องขยันดูก็เหนียวเขาจะสีทองมาดิ
้ แมน
แม่น
ได้เยอะดอก
เนาะสีทองเนาะ
เราต้องขยัน
ได้คือเก่าน่ะลูกเคยได้ได้คือเก่าหั่นล่ะ
ได้คือเก่าหั่นล่ะ
แมน
จ้าจ้าถูกค่ะก็ให้แม่อวยพรให้ทราบเนาะเธอ
สาธุครับนี่
จ้
เนาะ
แม่
จ
า
แม่ให้วัวฟ้าให้
้า
อืม
ได้สีทองนั่นคือขยัน
เอาเขาก็รับพร้อมก่อน
แม่เอาไว้พรแม่เอาไว้พรก่อน
เอา
ให้แม่นิดอวยพรก่อน
จ้าให้ ให้ลูกอันห้ามคุ้นไปหนาให้ได้สีทอง
จ้า
สาธุ
ให้ แฟนขับไปหลายพุ่นแหละให้
สาธุ
สา
เอฟ ซี ได้
จ้าไอ้
ธุ
หลายพุ่นแหละ
เพิ่นฮักเพิ่นหอม
ค่ะ
ให้เพื่อนฮักเพื่อนหอม
เนาะ
อาไม่เจี๊ยบอวยพรนะมันเนี่ยครับ
เฮา
จากพ่อพ่อกับพ่อได้ออกกล้องจากคน
<laughs>
พ่อพ่อก็เห็นเดี๋ยวกินนี่พ่อปูกับเบิ้งงัว
แต่ไม่เจี๊ยบพัดไปเห็นกันมื้อนี้ล่ะ
จ้า
อาไม่เจี๊ยบอวยพรเอาไม่เจี๊ยบ
เอ้ย
ไม่เจี๊ยบตื้นตันใจละ
ไม่เจี๊ยบดีใจหลาย
ว่าว่า ดีใจไหม
แล้วเจี๊ยบ
ให้ไม่นิดเบา
แม่โหก็บอกว่าเป็นนี่
ยาว่าบ่เป็น
ไม่พูดก็บอกว่าเป็นไม่ยากก็บอกว่าเป็นมาเนี่ย
นะนะ เออ
เออ
แล้วว่ามื้อนี้แม่ยายิ้มเอาแม่ยาอวยพรซะ
เออคือเก่าล่ะคือได้ก็ได้สีเหลืองงามๆกว่านี้อีกแฟนคลับหลายๆแฟนคลับหลายๆกว่านี้
สา ธุ
ได้เงินแล้วเขาก็ต้องได้ทองตัว
เด้อ เออ
อ่
สีน่ะ
ได้เงินแล้วก็
จ้
า
ได้ทอง
า
อ่า
มาบัดนี้น่ะได้เงินแล้วก็ได้
จ้า
สาธุ
ทองจ้ะลูก
นี่ครับนี่
สเสริมกับขอขอบพระคุณพี่น้องนะคะ
เงินกับทองมานำกันนะจ้า
เออเงินกับทอง
แล้วก็ขอให้
เนาะ
มันมานับกันตัว
พี่น้องในช่องสเสริมกับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับคลิป
จ้า
จ้า
นี้กันนี่ละค่ะ มาร่วมฉลองยินดีแล้วจะพาพี่น้องไป
ขอบคุณหลายๆนะจ้
เห็นแล้วอยู่เนื้อกินแล้วก็กินข้าวกิน
จ้า
า
น้ำน้ำกันเนาะค่ะบัดเนี่ยอีกคลิปหนึ่งเขาก็จะกินข้าวกินน้ำน้ำกันค่ะ
อันบ่ทอพี่น้องเฮาก็บ่เห็นความดีนี่เนาะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้องของขวัญชิ้นนี้กะ
จ้าเช่นกันนะจ้า
ของพี่น้อง
ลำลำรวยๆ
เอาพี่น้องครับ
คือกันค่ะ
นะจ้า
จ้า
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้ อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า
ขอบคุณน้องยุทธกับเมเตียซ่องอร่อยนัวพร้อมเด้อค่ะ
จ้า ขอบคุณหลายๆนะ